เช้าวันเสาร์นี้นะฮะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันบริจาคโลหิต เนื่องจากว่าโลหิตกำลังขาดแคลนอย่างหนักมากนะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมหนึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ Be the Number One ทุกคนเป็นที่หนึ่งด้วยการบริจาคโลหิต ใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ
วันนี้โชคดีครับ วันนี้เรามีการแบบทำทำเสร็จแล้วได้เสื้อด้วยนะ ก็มารับเสื้อยืดได้นะครับ
ข้อมูลวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ครับ ถึงเที่ยงยังขาดอีกเยอะมากเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็พอบริจาคเสร็จก็ได้เสื้อสวยๆมาตัวหนึ่งนะครับเชิญชวนมาบริจาคด้วยกันวันนี้